ค่ะ สวัสดีค่ะ ที่นี่จันทร์สวยนะคะ วันนี้นะคะที่นี่จันทร์สวยนะคะ พามาเที่ยว จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ มาเที่ยวที่เขื่อนลำปาวนะคะ นี่ค่ะ ให้ดูบรรยากาศโดยรอบของเขื่อนนะคะ นี่สวยมาก เป็นเขื่อนที่ใหญ่มาก กว้างนะคะ แล้วก็มันก็จะมีแบบเรือลากอะค่ะ เรือลากบานาน่าโบ๊ทไปที่กลางเขื่อนด้วย กลางเขื่อนแบบว่า เหมือนมาเล่นที่เหมือนไปเล่นทะเลเลยอะค่ะ ก็จะมีแบบผู้คนขึ้นมาเที่ยว เป็นเขื่อนที่ใหญ่นะคะ ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ คือบ้านวันนี้เรามาส่งน้องสาวน้องชายคือเขา กลับมาอยู่บ้านโดยถาวรนะคะ ก็ตั้งใจมาส่งน้องที่กาฬสินธุ์บ้านน้องเขาคือหลังบ้านเขาจะเป็นสันเขื่อนลำปาวนะคะ เราก็พากันขึ้นมาเที่ยว นี่ค่ะดูภาพบรรยากาศนะคะ ก็จะมีที่นี่ก็จะมีร้านอาหารให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีเปลให้เช่า ใครที่อยากมาพักผ่อนก็คือมาอยู่ได้ทั้งวันนะคะ บรรยากาศดีมาก นี่ค่ะ บอกเลยว่า สวย อากาศดีสดชื่นนะคะ เนี่ยช่วงนี้คือช่วงเย็นๆนะคะ ประมาณ4 โมงเย็น แดดร่มลมตกนะคะเนี่ย อากาศดี นี่เขื่อนกว้างมาก ดูนะคะสวยจริงๆค่ะ เรามาแบบ มารับโอโซน อยู่แต่ในกรุงเทพอยู่แต่ห้อง มาวันนี้นะคะ มารับอากาศสดชื่นนะคะ วันนี้อากาศดีค่ะ พากันมาเที่ยว วันหยุดวันแม่นะคะ วันนี้นะคะ ได้มีโอกาสมาเที่ยวใครก็ คือเราก็เห็นหน้าเฟซนะคะ เพื่อนๆพาแม่ไปเที่ยวกัน ค่ะ